RFK เนี่ยเขาอยู่ในอีกโลกหนึ่งที่เขาอ่ะมีปัญหากับอาหารแปรรูป คือมันสู้กับการที่จะไปเอาเนื้อหรือผักหรือไข่ออร์แกนิกมากินสดๆ ไม่ได้หรอก แต่ว่าการที่ซื้ออาหารกินจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาอุ่นกิน หรือมาทำกินแล้วมันผ่านการ process แปรรูปมาเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณกินแล้วคุณจะตาย ปัญหาคือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนนี้ไปไล่เจ้าหน้าที่ที่ทำงานศึกษาวิจัยเรื่อง processed food ออก เพราะว่าเจ้าหน้าที่ซึ่งทำงานวิจัย processed food เนี่ยดันสรุปในรายงานว่าถึงแม้ว่าการบริโภค processed food หรืออาหารแปรรูปมากจนเกินไปอาจจะมีผลต่อร่างกายอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นเสพติดแล้วจะตาย แต่ประเด็นคือว่า RFK เนี่ยเขา anti food production หมดเลย แล้วเขาเกลียดอาหารแปรรูปจนเขาต้องการที่จะให้มีงานวิจัยของกระทรวงสาธารณสุข ที่สรุปเลยว่าการกินอาหารแปรรูปนั้นอันตรายถึงชีวิต และนอกเหนือไปจากนั้นเสพติดด้วย ซึ่งมันไม่ได้เสพติด RFK เนี่ยพยายามหาเรื่องอุตสาหกรรมอาหารหมดเลย แล้วพยายามป้ายสีทุกอย่างซึ่งสามารถป้ายสีได้ ตั้งแต่น้ำยันอาหารยันอากาศเผลอๆถึงฝุ่นด้วย RFK หาเรื่องทุกอย่างแล้วก็บอกว่ามันมีสารพิษหมด และเมื่อมันมีสารพิษหมด สารพิษเหล่านี้คือเหตุผลที่มีคนเป็นออทิสติกเยอะมากในแบบที่แม้กระทั่งคนซึ่งไม่ได้เป็นก็เป็น แล้วก็เดี๋ยวก็จะเป็น แต่ RFK คือหลุดโลกไปแล้วไง รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของสหรัฐเนี่ย มีทัศนคติที่บิดเบี้ยวหลายเรื่องนะฮะ แล้วก็ระยะหลังก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ คือคอรมอทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ฐานเสียงนิยม แต่ว่าทัศนคติหลายเรื่องมีปัญหา คือประเด็นของคนซึ่งเป็นออทิสติกเนี่ยเป็นประเด็นซึ่งเหมือนกับว่า RFK เนี่ยพยายามที่จะอนุมานว่าตนเองเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ Autism เอาจริงคนทุกคนซึ่งเรียนรัฐศาสตร์สหรัฐอเมริกามาเนี่ยจะมีความรู้สึกที่เสียใจกับการที่คนสองคนถูกยิงตายนะฮะ คนหนึ่งก็คือโรเบิร์ตเคนเนดีพ่อของ RFK อีกคนหนึ่งก็คือจอห์นเอฟเคนเนดีนะฮะ คือเราพูดถึงคนแย่ที่สุดจากแย่เนี่ยหรือ worst of the worst ถ้าจะใช้สำนวนภาษาอังกฤษเนี่ยคือทรัมป์เนี่ยคือ worst of the worst แต่ในขณะเดียวกันในในขณะที่มีนักการเมืองซึ่งเป็นตัวชั่วร้าย ก็มีนักการเมืองซึ่งเป็นตัวดี นักการเมืองซึ่งเป็นตัวดีก็มีคือผมเรียกว่าฝ่ายธรรมะในการเมืองถ้าจะใช้ศัพท์มวยปล้ำฝ่ายธรรมะในการเมืองสหรัฐก็คือนักการเมืองคุณภาพอย่างโรเบิร์ตเคนเนดี คนที่เป็นพ่อของ RFK เอาจริงๆก็ RFK Junior เป็นคนซึ่งได้รับความเอ็นดูจากพี่น้องประชาชน ชาวอเมริกันจำนวนหนึ่ง เพราะว่าเป็นลูกของโรเบิร์ตเคนเนดี นะฮะแล้วคนเขาก็รักจอห์นเอฟเคนเนดีนะฮะ ผู้ซึ่งเป็นลุง อย่างไรก็ดีไอ้ทัศนคติที่เป็นปัญหาของ RFK Junior ก็คือว่าเวลาคนที่เป็น Autism เนี่ยเขาก็เป็น Autism เขาเป็นออทิสติกไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่มีใครว่า แต่ว่า อาร์ เอฟ เค เนี่ยเขาอยู่ในอีกโลกหนึ่งที่เขาอ่ะมีปัญหากับอาหารแปรรูป ฟังดีๆนะฮะ คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนิดนึงคือว่าอาหารแปรรูปหรือ processed food เนี่ยที่คุณรับประทานอาหารทุกวันในซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งมันผ่านการแปรรูปเนี่ยมันไม่ใช่อาหารที่แบบสุดยอดอะไรนะฮะ คือมันสู้กับการที่จะไปเอาเนื้อหรือผักหรือไข่ออร์แกนิกมากินสดๆ ไม่ได้หรอก แต่ว่าการที่ซื้ออาหารกินจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาอุ่นกิน หรือมาทำกินแล้วมันผ่านการ process แปรรูปมาเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณกินแล้วคุณจะตาย แต่คุณกินแล้วมันมีผลต่อร่างกายในแบบที่สู้กับกินออร์แกนิกเนี่ยกินออร์แกนิกกินอาหารซึ่งเป็นอาหารสดนะมาใหม่ๆ ไม่ต้องผ่านโรงงานอะไรเงี้ยมันย่อมดีกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้แปลว่าการกิน processed food มันอันตรายถึงขั้นกินแล้วตายกินไม่ได้ ปัญหาคือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนนี้ไปไล่เจ้าหน้าที่ที่ทำงานศึกษาวิจัยเรื่อง processed food ออก เพราะว่าเจ้าหน้าที่ซึ่งทำงานวิจัย processed food เนี่ยดันสรุปในรายงานว่าถึงแม้ว่าการบริโภค processed food หรืออาหารแปรรูปเนี่ยมากจนเกินไปอาจจะมีผลต่อร่างกายอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นเสพติดแล้วจะตาย แต่ประเด็นคือว่า อาร์ เอฟ เค เนี่ยเขา anti food production หมดเลย แล้วเขาเกลียดอาหารแปรรูปจนเขาต้องการที่จะให้มีงานวิจัยของกระทรวงสาธารณสุข ที่สรุปเลยว่าการกินอาหารแปรรูปนั้นอันตรายถึงชีวิต และนอกเหนือไปจากนั้นเสพติดด้วย ซึ่งมันไม่ได้เสพติด มันไม่ดีเท่ากันกินอาหารสดใหม่ออร์แกนิกอะไรพวกนั้นหรอกแต่ว่าผมนั่งกิน Twinkie อะไรเงี้ยหรือผมนั่งกินในทีวีดินเนอร์เนี่ยมันไม่ได้ดีนักในดาหรอกแต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่มีอะไรกินประเด็นก็คือว่า อาร์ เอฟ เค ไปแทรกแซงงานวิจัยที่สรุปว่า processed food คือมันไม่ได้ดีหรอกแต่มันไม่ได้สุดแย่อะไรเงี้ย อาร์ เอฟ เค เนี่ยต้องการที่จะหาเรื่องไปถึงขั้นที่ว่าการกิน food processing การกิน food ที่ process มาเนี่ยเปรียบเสมือนการกินสารพิษอะไรเงี้ยหรือการที่พลเมืองชาวอเมริกันรับสารพิษเยอะในชีวิตประจำวัน สูดนู่นกินนี่อะไรเงี้ยเป็นเหตุผลที่เด็กนั้นเป็นออทิสติก นี่คือปัญหาของ อาร์ เอฟ เค อาร์ เอฟ เค เนี่ยเอาเรื่องซึ่งคนเนี่ยไม่ชอบอยู่แล้วเนี่ยและนั่นก็คืออาหารแปรรูป ประเด็นนี้จับต้องได้ในสหรัฐอย่างมาก แล้วก็จับต้องได้ในหมู่คนซึ่งมีเงินในประเทศยากจนอย่างเช่นประเทศไทยด้วยก็คือว่าพอคุณอยู่ในประเทศไทยแล้วคุณเริ่มมีค่านิยม post materialistic อ่ะคุณคุณมีฐานะรายได้ดีมาก คุณจะเริ่มรู้สึกว่าอาหารแปรรูปเป็นสิ่งที่เลวร้ายอะไรเงี้ยมันเป็นทัศนคติของคนซึ่งเริ่มมีเงินในประเทศยากจน ซึ่งจะมีค่านิยมเหมือนกับคนซึ่งอยู่ในประเทศร่ำรวย ก็คือเป็น post materialistic value นะฮะ สำหรับท่านที่ไม่ทราบนะฮะสำหรับท่านที่ไม่ทราบคือว่าสมสมมติท่านเกลียดอาหารแปรรูปในในประเทศไทยเนี่ยท่านเติบโตขึ้นมาในประเทศไทยเนี่ยและท่านเกลียดอาหารแปรรูปอะสิ่งนั้นน่ะคือ post materialistic value นะฮะซึ่งผมเรียนเรื่องนี้ตั้งแต่สมัยอยู่ปริญญาตรี มันมีค่านิยมนะฮะตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วอะมันมีค่านิยมเขาเรียกว่า post materialistic value ซึ่งเกิดขึ้นในพลเมืองในประเทศซึ่งมีฐานะร่ำรวยโอเคคราวนี้ค่านิยม post materialistic นี้เนี่ยมันก็นำมาสู่ค่านิยมด้านสิ่งแวดล้อมค่านิยมด้านการแอนตี้อาหารซึ่งมาจากการผลิตในโรงงานต้องการกินแบบออร์แกนิกออร์แกนิกโอเค ซึ่งก็ไม่เป็นไร ไม่มีใครว่า แต่ประเด็นคือ อาร์ เอฟ เค เนี่ยพยายามหาเรื่องอุตสาหกรรมอาหารหมดเลย แล้วพยายามป้ายสี ป้ายสีทุกอย่างซึ่งสามารถป้ายสีได้ ตั้งแต่น้ำยันอาหารยันอากาศ เผลอๆถึงฝุ่นด้วย อาร์ เอฟ เค หาเรื่องทุกอย่างแล้วก็บอกว่ามันมีสารพิษหมด และเมื่อมันมีสารพิษหมด สารพิษเหล่านี้คือเหตุผลที่มีคนเป็นออทิสติกเยอะมากในแบบที่แม้กระทั่งคนซึ่งไม่ได้เป็นก็เป็น แล้วก็เดี๋ยวก็จะเป็น ผมชอบบุคลิกของ อาร์ เอฟ เค คนอเมริกันส่วนใหญ่ก็ชื่นชมสไตล์แบบที่แบบเป็นไฮโซนอกคอกอ่ะ เป็นตระกูลเคนเนดีแต่ไม่ได้อยากอยู่ในแคมเมลอตในวังอะไรเงี้ย แต่ อาร์ เอฟ เค คือหลุดโลกไปแล้วไง อาร์ เอฟ เค เนี่ยหลุดโลกไปแล้ว เมื่อก่อนบอกวัคซีนหัดเยอรมันไม่ต้องฉีด เพราะว่าเด็กติดได้ไม่เป็นไร จริง ๆ แล้วเด็กติดโอกาสตายมีสูง ถ้าถ้าเป็นหัดไม่ใช่อีสุกอีใส อาร์ เอฟ เค หลุดโลกในเรื่องของ Autism ด้วย เพราะว่าจริง ๆ แล้ว Autism มีจริงคนเป็นเยอะ แต่ว่าประเด็นคือมันไม่ใช่เรื่องสารพงสารพิษนู่นนี่ที่ อาร์ เอฟ เค สรุป อาร์ เอฟ เค พยายามที่จะหาคำตอบกับ Autism ในแบบที่หมกมุ่นกับเรื่องนี้มาก ในช่วงเวลาซึ่งตนเองเนี่ยนะฮะเป็นนัก conspiracy theorist ซึ่งไม่มีงานทำนี่คือ อาร์ เอฟ เค ก่อนหน้านี้ จนทรัมป์ไปชุบดึงเข้ามาเล่นการเมืองฝั่ง Libertarian Republican ฝั่งทรัมป์ใหม่อะไรเงี้ย คือประเด็นเรื่องออทิสติกมันมีประเด็นเยอะให้ศึกษา แต่มันไม่ใช่เรื่องอาหารแปรรูปหรือ toxin chemical ซึ่งทำให้คนทุกคนมีโอกาสที่จะอีกหน่อย เดี๋ยวตัวเลขคนซึ่งเป็นออทิสติกจะอยู่ที่หนึ่งในร้อยอะไรเงี้ย นี่คือ อาร์ เอฟ เค มั่ว แล้วได้เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขทำไงได้อะคุณมี อาร์ เอฟ เค เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยนะฮะพอๆกับคุณมีปีเตอร์นาวาโรเป็นที่ปรึกษาเศรษฐกิจ ผมไม่ได้พูดเล่นนี่คือรัฐบาลที่แย่ที่สุดเผลอๆที่เคยมีมาในโลกของประเทศพัฒนาแล้ว นี่เป็นรัฐบาลที่โดยคุณภาพเนี่ยแย่กว่าประเทศล้มเหลวอีก แย่กว่า fail state อีก คือต้องกำจัดทั้งรัฐบาลแล้วฮะตอนนี้ดูในภาพรวมเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ แต่ว่ามันมันจะไปต่อไง มันจะไปต่อและมันจะแย่กว่านี้อีก อะไรซึ่งไม่ดีทำหมด ไม่ดีทำหมด ไม่ต้องไปเจรจานะฮะผมคิดว่าเนี่ยมันเหมือนกับถ้าคุณส่งผมไปคุยกับ อาร์ เอฟ เค เรื่องโควิดเนี่ยจะคุยกันรู้เรื่องไหมอาจจะคุยกันรู้เรื่องเรื่องเดียวเรื่องโควิด เพราะว่าเขาเป็นสายซึ่งไม่นิยมล็อกดาวน์ไม่นิยมหน้ากาก แต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยคุยไม่รู้เรื่องหรอกนะฮะ คุณไปคุยเรื่องภาษีนะมันเข้ากับนาวาโรดิเดี๋ยวนาวาโรก็จะบอกกลับมาว่าทำไมประเทศไทยมีการเกินดุลการค้าครับพี่นาวาโรก็ก็งี่เง่า คือมัน worst of the worst นี่ขนาดผมนะซึ่งซึ่งเป็นคนนิยมนักการเมืองนะซึ่งเป็นคนซึ่งปกติก็ชอบ Republican แต่ว่ากลุ่มนี้มันมีปัญหาแทบจะทุกคนนะฮะยกเว้นให้กับคุณแม่matriarch ลินดาแมกแมนคนเดียวกันแล้วกันนะซึ่งเราจะไม่แตะเพราะว่าเราเคารพวินส์นะฮะ เพราะวินส์ให้ความสุขที่เรามีมาตั้งแต่สมัยวัยเด็กจนถึงวันนี้นะฮะถ้าไม่มีวินส์ผมก็ไม่มีกำลังใจใช้ชีวิตนะฮะพูดตามตรง ตลอด สี่สิบแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยกำลังใจในการใช้ชีวิตของผมเนี่ยคือวินส์แมกแมน ถ้ายังไงเราก็ไม่ไม่ลบหลู่ลินดาต่อให้เราเลิกดูแล้วในวันนี้นะฮะ